ก่อนที่เราจะละหมาดเนี่ย เราต้องอาบน้ำละหมาดก่อน อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมุสลิมเดิมหรือว่าที่เป็นมุสลิมใหม่ นะครับ เราจำเป็นจะต้องเข้าใจว่าการละหมาดคือการเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องทำให้มันดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดเริ่มต้นจาก หนึ่ง เสื้อผ้าที่เราสวมใส่ละหมาด จะต้องเป็นเสื้อผ้าที่ของเรา หรือเราขอมาจากเพื่อนโดยได้รับการอนุญาต ไม่ใช่อยู่ๆเราเอาของเขามาใส่แล้วก็ละหมาดเลย อันนี้ถือว่า ไม่ได้ เพราะว่ากรรมสิทธิ์มันไม่ใช่ของเราตั้งแต่เดิม นะครับ ผ้าที่จะเอามาละหมาดเนี่ยมันจะต้องสะอาด และมันจะต้องเป็นผ้า ของตัวเอง ซื้อมาจากเงินที่สุจริต ไม่ใช่เล่นหวยเล่นเบอร์แล้วก็ซื้อผ้าเหล่านั้นมาละหมาด นะครับมันเพราะว่าการละหมาดคือการเข้าเฝ้า การละหมาดคือ เป็นวิถีทางสำคัญที่สุดในการใกล้ชิดกับพระเจ้า เนาะมันใกล้สุดแล้ว คือถ้าหากว่าการละหมาดของเราเนี่ย มันไม่ทำให้ใกล้ชิด ไม่ทำให้ละเอียดเนี่ย มันไม่มีวิถีอื่นเลยที่จะเข้าใกล้ชิดกับพระเจ้านะครับด้วยเหตุนี้เนี่ย เสื้อผ้าที่จะต้องเอามาใส่ละหมาดเนี่ยจะต้องสะอาดปราศจากนายิสหรือว่าสิ่งสกปรก นะครับ และก็จะต้องมิดชิด นะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็แต่งตัว นะครับ ได้หมดความจริงมันได้หมดอยู่แล้ว นะครับ แต่ว่าน้องผู้หญิงเนี่ย จำเป็นจะต้องรัดกุมนะครับ ไม่เปิดเอารัดด้วยเหตุนี้เนี่ยตามหลักฟิกของมัซฮับชาฟีอีเนี่ย ให้ผู้หญิงทุกคนที่ละหมาดจะต้องใส่ผ้าตะละกงเพื่อป้องกัน นะครับ ป้องกันไม่ให้ส่วนที่พึงสงวนเนี่ยโผล่ออกมา เช่นสมมุติว่าเราไม่ใส่ตะละกงแล้วเวลาเราตักเบสเสื้อน้องผู้หญิงถ้าใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยเสื้อมันก็จะหล่นมา พอหล่นมาเลยแขนตรงนี้ครับไอ้ข้อพับตรงนี้แหละมันคือเอารัดของผู้หญิง ข้อพับนี้ลงไปข้างล่างคือเอารัดจะต้องปิด ข้อพับนี้ขึ้นมาข้างบนไม่เป็นไร แต่ว่าเวลาเราละหมาดเนี่ยเราปิดให้หมดเพื่อกันสิ่งเหล่านี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การละหมาดเราต้องอาบน้ำละหมาด การอาบน้ำละหมาดเนี่ยดีที่สุด ถ้าผู้ชายไปละหมาดที่มัสยิดเนี่ย จะต้องอาบน้ำละหมาดไปจากที่บ้าน ไม่ใช่ไปอาบที่มัสยิด แต่ถามว่าอาบที่มัสยิดได้ไหมได้ แต่มันไม่ดีที่สุด ไม่สนับสนุน สนับสนุนให้ผู้ชายทุกคนถ้าหากว่าไปละหมาดที่มัสยิด หรือว่าผู้หญิงก็แล้วแต่จะต้องอาบน้ำละหมาดจากที่บ้านไป นะครับ เวลาอาบน้ำละหมาดเนี่ย สุนัตให้เรานั่ง ไม่ให้เรายืนอาบน้ำละหมาด หาเก้าอี้มานั่งนะครับ นั่งอาบน้ำละหมาด เราก็ล้างมือเนาะล้างมือหมายความว่าเล็บเราจะต้องไม่มีดอกไม้ เนาะผู้หญิงส่วนใหญ่เล็บสวยเกินไป นะครับมีดอกไม้มีรูปปลามีไม่รู้อะไรต่ออะไร เนาะกล้วยมงกล้วยไม้สวยสวยมากเลย สวยจนน้ำละหมาดมันเข้าไม่ถึง ใช่ไหมครับ เล็บมันต้องตัดเล็บมันจะต้องตัดให้เรียบร้อยนะครับถ้าเล็บยาวเนี่ยน้ำละหมาดมันจะเข้าไม่ถึง นะครับ ไม่ต้องสวยบ้างก็ได้บางเวลา นะครับอย่าไปแต่งย้อมสีย้อมเล็บเพราะว่ามันจะทำให้การอาบน้ำละหมาดของเราเนี่ยมีปัญหา นะครับ เรานั่งอาบน้ำละหมาด หันหน้าไปทางกิบลัตเราละหมาดฝั่งไหนที่เป็นกิบลัตหันหน้าไปฝั่งนั้น นะครับพอนั่งเสร็จฟุบเนี่ย นะครับ เปิดก๊อกทีละนิดทีละหน่อยถ้าเป็นไปได้เนี่ย เรา ไม่สมควรอาบน้ำละหมาดจากก๊อกถ้าเป็นไปได้เนาะ คือเราจะใช้โตล่าก็คือ จะเป็นเสมือนกับกระติกหรือว่าเป็นกระบอกน้ำ เราอาจจะเปิดน้ำใส่ขวดก็ได้ เปิดน้ำใส่ขวดหลังจากนั้นก็เวลาอาบน้ำละหมาดเนี่ยเทน้ำจากขวด นะครับเทน้ำจากขวดล้างทุกส่วน ไม่สนับสนุนให้เปิดก๊อกแล้วก็อาบไปเลยเพราะว่ามันจะเปลืองน้ำมุบัสซิรมันจะเปลืองน้ำในอัลกุรอานบอกว่านิสัยของชัยฏอนเนี่ยชอบทำให้เปลืองเราอย่าเป็นลูกศิษย์ของชัยฏอนเนาะด้วยเหตุนี้เนี่ยดีที่สุดก็คือว่าเอาจอกน้ำเอาแก้วน้ำเอาถังเอาขวดน้ำเอามาเปิดจากก๊อกให้มันเต็มก๊อกหลังจากนั้นก็ล้างนะครับ เริ่มต้นวันนี้ที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่าเวลาอาบน้ำละหมาดเนี่ย เรา เอาน้ำเทใส่มือของเราสุนัตให้ทำข้างขวาก่อนข้างซ้าย สุนัตให้ทำ3 ครั้ง หากว่า3 ครั้งยังไม่เกลี้ยงให้ทำ5 ครั้ง 5 ครั้งยังไม่เกลี้ยงให้ทำ7 ครั้ง ทำครั้งเดียวได้ แต่สุนัตให้ทำ3 ครั้งจะสนับสนุนให้ทำเป็นเลขคี่ไม่ใช่เป็นเลขคู่ นะครับพออาบน้ำละหมาดเนี่ย เทน้ำใส่มือนะครับ ดูอาแรกซึ่งเราไม่ได้เรียน นะครับอันนี้อยากให้จำ เราจะอ่านดูอาว่า อัลลอฮุมมักฟิรลีซัมบี วะวัสซิฮลีฟีดารีวะบาริกลีฟีริสกี อันนี้เป็นดูอาเอาไปทวนแล้วก็ไปนั่งดูนะครับตอนล้างมือน้ำโดนมือเนี่ยให้เราอ่านดูอานี้ อัลลอฮุมมักฟิรลีซัมบีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอพระองค์อภัยโทษให้กับบาปที่เราเคยทำมา วะวัสซิฮลีฟีดารีและให้เราเนี่ย นะครับใช้ชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยในบ้านของเรา วะบาริกลีฟีริสกี และขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยประทานความสิริมงคล ให้กับเรา ริสกีของเรา วะบาริกลีฟีริสกี ให้บาริกลี บาริกมาจากคำว่าบารอกัต ฟีริสกี ริสกี ให้บารอกัต ให้ความสิริมงคลในปัจจัยยังชีพของเรา อันนี้แค่เพียงอาบน้ำละหมาด แค่เพียงล้างมือนะครับ นี่คือดูอาของมัน อัลลอฮุมมักฟิรลี ซัมบี อิกฟิรลี มาจากคำว่ากอฟารอ แปลว่าอภัยโทษ ซัมบี มาจากคำว่าซุนูบ ซัมบน ซุนูบน ที่แปลว่าบาปของเรา ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอภัยให้กับบาปของเรา วะวัสซิฮลีฟีดารี ให้บ้านเราที่เราอยู่เนี่ยปลอดภัยนะครับ เป็นการขอดุอา วะบาริกลีฟีริสกี ให้เรามีปัจจัยยังชีพที่บารอกัตหรือว่าสิริมงคลนะครับ นี่คืออย่างแรกเนาะ หลังจากนั้นพอเราล้างมือเสร็จฟุบเนี่ย เราก็บ้วนปาก เอาน้ำใส่มือแล้วก็ใส่ปากนะครับ ตอนที่เอาน้ำใส่มือใส่ปากเนี่ย ให้สูดน้ำเข้าจมูกด้วย ส่างออก สูดเข้าเพื่อส่างออก ไม่ใช่สูดเลยพ้นเนาะ สูดเข้าไปเพื่อส่างออกนะครับ เอาน้ำบ้วนปาก พอน้ำเข้าปากเราเนี่ย ให้เรานึกว่าดูอานะครับ อัลลอฮุมมะอาอินนี อาลาซิกริกา วะชุกริกา วะฮุสนิอิบาดะติก แปลว่าอะไร แปลว่า โอ้อัลลอฮ์ อัลลอฮุมมะอาอินนี อาลาซิกริกา ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ให้ปากของเราเนี่ย เป็นปากที่ชอบในการซิกรุลลอฮ์ ในการซิกิร วะชุกริกา และก็ให้ปากของเราเนี่ย เป็นปากที่คุ้นชินกับการขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ อัลลอฮุมะอินนี อาลาซิกริกา วะชุกริกา วะฮุสนิอิบาดะติก และขอให้การอิบาดัตของเราเนี่ย เป็นการอิบาดัตที่ดี อีกความหมายหนึ่งมันแปลว่า วะฮุสนิอิบาดะติก ขอให้การเป็นบ่าวของเราเนี่ย เป็นบ่าวที่ดี อันนี้คือดุอาตอนเราบ้วนปากนะครับ ดุอาตอนเราบ้วนปากว่ายังไงนะ อัลลอฮุมมะอาอินนี อาลาซิกริกา วะชุกริกา วะฮุสนิอิบาดะติก นะครับ เพื่อขอว่าให้ปากเราเนี่ยอย่านินทาคนอื่น อย่าด่าคนอื่นนะเยอะ อย่าพูดเรื่องคนอื่น ให้มันมุ่งกับการซิกิร ให้มุ่งกับการขอบคุณ ให้มุ่งกับการกล่าวสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ หลังจากนั้นบ้วนปากเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ล้างมือเนาะ บ้วนปากเสร็จนะครับ เราก็ล้างหน้าก่อนนะครับ เอาน้ำถูกหน้า น้ำถูกหน้านะครับ ในหนังสือเขียนว่า ตั้งแต่ชายผมที่หน้าผาก เราจนถึงใต้คาง และผ่านระหว่างติ่งหูทั้งสองข้าง นั่นก็หมายความว่าเขตใบหน้าเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ล้างให้ทั่ว อย่ารีบ อย่าแปะแปะเสร็จแล้วก็เสร็จ ไม่ใช่ น้ำแรกเนี่ยเราได้มาเทน้ำใส่ฝ่ามือ แล้วก็ให้มันท่วม ให้มันทั่วเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ขนตาบงขนตาปลอมนี่แหละมีปัญหาแน่นอน <laughs> นะครับ เพราะว่ามันใส่ไว้เนาะ ไอ้ขนตา ไอ้ร่อง ไอ้แก้ม ไอ้รอยตีนกาทั้งหลายเนี่ย ให้น้ำมันเข้าให้ทั่วนะครับ ครั้งแรก ให้คำว่าสามครั้งเนี่ย ความหมายของมันไม่ใช่ ครั้งหนึ่งล้างครึ่งหนึ่งครั้งหนึ่งล้างครึ่งหนึ่งแล้วก็ครั้งสุดท้ายล้างหมดคำว่าสามครั้งที่เป็นสุนนะที่สมบูรณ์ก็คือว่าทุกครั้งที่ยกน้ำขึ้นมาล้างทั่วหนึ่งครั้ง นั่นคือนับหนึ่ง ล้างทั่วสองครั้งนั่นคือนับสองล้างทั่วสามครั้งนั่นคือนับสามสามครั้งที่ทั่วเราเรียกมันว่าสามครั้งที่เป็นสุนนะ แต่ถ้าหากว่าครั้งแรกครึ่งหนึ่งครั้งที่สองครึ่งหนึ่งครั้งที่สามล้างทั่ว ถึงแม้จะสามครั้งแต่มันไม่ใช่สุนนะเพราะสุนนะเนี่ยทุกครั้งที่ยกน้ำล้างหน้าจะต้องทั่วเขตของใบหน้า นะครับ ล้างให้ทั่วถ้าเป็นผู้ชายมีเขาก็ต้องสีเขา นะครับเพราะมันเข้าไม่ถึงมันต้องสีถ้าเป็นขนตายาวๆก็ต้องล้างต้องให้มันหมดเลยนะครับ ตอนที่น้ำถูกหน้าเราให้เราอ่านดูอา นะครับ อัลลอฮุมมะบัยยิดวัจฮูเยามะตะบะยัดดูวูยูฮูวะตัสวัดดูวูยูฮู นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าอัลลอฮุมมะบัยยิดวัจฮูอัลลอฮ์ ขอให้หน้าของเราเนี่ยขาวนวลด้วยเถิดนะครับที่เราทำไมกลับไปบ้านแม่บอกว่า ผิวขาวนวลจังเลยอะไรอย่างนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนนะเพราะว่ามันอาบน้ำละหมาดแล้วเราก็นึกนะครับอัลลอฮุมมะบัยยิดวะจฮูยาอัลลอฮ์ขอให้หน้าของเราเนี่ยขาวได้เถิดเยามะตะบะยัดดูวูยูฮูในวันที่ใบหน้าทั้งหลายหมองคล้ำ วาตัสวัดดูวูยูฮูและใบหน้าทั้งหลายเนี่ยมืดดำขอให้ใบหน้าของเราสว่างนั่นก็หมายความว่า วันอาคิเราะห์เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ใบหน้าของคนที่อาบน้ำละหมาดเนี่ยสว่าง ในขณะเดียวกัน ทุกคนจะหน้ามืด นะครับคือในวันกิยามะห์หน้าของคนเหล่านี้จะเด่นชัดมันจะเป็นประกายออกมานะครับนั่นคือการล้างหน้า ล้างให้ทั่วเขตหน้า หลังจากนั้นก็คือล้างมือ <coughs> ถึงข้อศอกนะครับ ล้างมือหมายความว่ารวมถึงเล็บรวมถึงทุกส่วนเป็นพงเป็นแผลสมมติว่ามีหนังตายเป็นวงกลม น้ำเข้าไม่ถึงเนี่ยจะต้องแกะเพื่อให้น้ำเข้าถึง ถ้าไม่แกะก็เอาเข็มแทงให้มันเป็นรูเพื่อให้น้ำเข้าไปถึง เพราะถ้าน้ำเข้าไม่ถึงเนี่ยแสดงว่าอาบน้ำไม่สมบูรณ์ นะครับไอ้ข้อนี้เนี่ยทิ้งไม่ได้ ไอ้ล้างหน้าเมื่อกี้นี่ทิ้งไม่ได้ต้องล้าง นะครับล้างหน้านี่ต้องล้างแต่บ้วนปากนี่ทิ้งได้เพราะมันคือสุนัตมันไม่ใช่วาญิบของการอาบน้ำละหมาดมันไม่ใช่ภาคบังคับแต่ว่าการล้างหน้าเนี่ยคือวาญิบคือภาคบังคับ ล้างมือนะครับเล็บเนี่ยเรื่องผมก็ตัดเล็บนะผมไม่ไว้เล็บเนาะไม่มีอันไหนไว้เลย นะครับตัดให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตัดเนี่ยล้างมือใช่ไหมครับล้างมือของเราเนาะคือวิธีการล้างมือก็คือเอาน้ำใส่มือ เอาน้ำใส่มือเสร็จก็คือให้มันอยู่อย่างนี้แล้วเราก็ล้างให้ทั่ว นะครับล้างให้ทั่วล้างจากบนลงล่างล้าง3 ครั้ง นะครับแต่ถ้าหากว่าสามารถถึงนี้ได้ก็ดี บางอุลามะบางท่านบอกว่าล้างให้มันไปไกล เพราะว่า ยิ่งน้ำถูกส่วนไหนของการอาบน้ำละหมาดเนี่ยวันอาคิเราะห์เนี่ยมันจะเป็นรัศมี มันจะมีประกายว่าคนนี้คืออุมมัตของท่านนบีที่เขาได้รักษาเรื่องน้ำละหมาด นะครับ พอเรากวักน้ำล้างมือเนี่ย นะครับ ตั้งแต่นิ้วนี้จนกระทั่งถึงข้อศอก ถ้าไม่ถึงข้อศอกแสดงว่าไม่สมบูรณ์ ต้องถึงข้อศอกเท่านั้นจะล้างเท่านี้ไม่ได้มันต้องให้ล้างนะครับล้างเช็ดให้ทั่วเลย นะครับ <coughs> มันมีดูอา ตอนที่เราล้าง ดูอาอ่านว่า อัลลอฮุมมะอะตีนีกีตาบีบียามีนี แปลว่าอะไร อัลลอฮุมมะอะตีนีอัลลอฮ์ ขอให้พระองค์เนี่ยให้กับเราได้รับคัมภีร์บัญชีของเราด้วยกับมือขวาด้วยเถิด นะครับ ให้เราได้รับคัมภีร์ของเราด้วยกับมือขวา เพราะว่าการได้รับคัมภีร์มือขวาหมายความว่าเราคือ ชาวสวรรค์เราคือคนที่ปลอดภัย นะครับหลังจากนั้นก็ล้างด้วยกับมือซ้าย นะครับ ล้างมือซ้ายอัลลอฮุมะลาอาตินีกิตาบีบีชิมาลี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้เรารับบัญชีของเราด้วยกับมือซ้าย นะครับอันนี้ล้างให้ทั่วเลย พอเสร็จฟุบหลังจากนั้นเนี่ยล้างผม นะครับล้างผม เหมือนน้องหลายคนก็ถามว่าอิสลามเนี่ยให้ย้อมผมไหม นะครับ อิสลามอนุญาตให้ย้อมผมแต่ด้วยกับเฮนน่าหรือว่าเทียนหรือที่เป็นธรรมชาติ แต่กรณีการย้อมผมเนี่ยมันก็มีปัญหาช่วงหลังเขาจะย้อมกับเคมี เราห้ามย้อมผมกับเคมี นะครับแต่ว่าเวลาผมยาวๆเนาะเวลาเราอาบน้ำเนี่ยอาบน้ำละหมาดเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเปียกทั้งหัว สำหรับสตรี ให้บางส่วนเปียกเช่น 3-4 เส้นสุนัต3เส้นเอาน้ำแล้วก็ถูกผม ไม่ใช่ถูกที่ปลายนะถูกที่โคนผม ได้แล้วแต่ถ้าหากว่าอยากจะล้าง นะครับเอาน้ำมาแล้วก็ล้างอย่างนี้ แล้วก็ล้างอย่างนี้นะครับแล้วก็เอามือที่หูแล้วก็เอาอันเนี้ยล้างที่ตรงนี้ นะครับก็คือมันจะครบเซตเลยล้างผมล้างหูแล้วก็ล้างคอ นะครับเอาน้ำมาแล้วก็เอาน้ำอย่างนี้ใช่ไหมฮะใส่มืออย่างนี้แหละแล้วก็ถูกที่ผม ถูกที่ผม ไปครั้งแรกก่อนไปครั้งแรกก่อนแล้วก็กลับมานะครับแล้วก็เอานิ้วชี้เนี่ยใส่ในหูของเราแล้วก็ใส่ในแล้วก็อันเนี้ยตัดกลับมานะครับมันจะเป็นวิธีการล้างตัดกลับมาพอเสร็จแล้วก็หลังมือเนี่ยล้างลูบที่คอ นะครับ อุลามะบางท่านบอกว่าไม่จำเป็นต้องล้างคอเพราะมันไม่อยู่ในการละหมาด แต่ว่าในหนังสือของอิหม่าม กอซาลีบอกว่าให้เราล้างที่คอด้วย เพราะว่ายิ่งล้างตรงไหนเยอะตรงนั้นมันก็จะไปเป็นพยานเราว่าเขาอาบน้ำละหมาดมันก็จะมีรัศมี นะครับตอนที่ <coughs> น้ำถูกศีรษะเราเนี่ยให้เราอ่านดูอาว่าอะไร อัลลอฮุมมะฮัรรมัชชารี วะบัชชารีอะลันนาร ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้ผมของเราเนี่ย พ้นจากไฟนรกด้วยเถิด นะครับอย่าให้โดนไฟนรกเผาหัวอย่าให้โดนไฟเผาหัวไฟเผากระบาลใช่ไหมที่เขาบอกอ่ะใช่ไหมใช่ไหมคำนี้ใช่ไหม
ครับผม ใช่ใช่ครับผมกับบานคือหัวเนี่ย
ใช่ ใช่อย่าให้ไฟเผาหัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
กระบาล
นั่นแหละ
บอก
อัลลอฮุมะฮะรมะชารีวะบิชารีอะลันนาร์ อัลลอฮ์ขอให้พระองค์เนี่ยทำให้ผมของเราเนี่ยพ้นจากไฟนรกด้วยเถิด นะครับล้างผมเสร็จแล้วล้างหูเสร็จแล้ว ล้างคอเสร็จแล้วสำหรับผมล้างคอหลายคนบอกว่าล้างคอไม่จำเป็นอันนี้ก็แล้วแต่แต่สำหรับผมเรียนมาก็คือว่าล้างคอเพื่อให้มันเป็นพยานให้กับเรา นะครับหลังจากนั้นเนี่ยล้างเท้า นะครับผมไม่ต้องโชว์เท้าให้ดูหรือเปล่า
ไม่ต้องอะไรครับนึกออกครับ
นะครับ โอเค วิธีการล้างเท้าเนี่ยนะครับ ล้างข้างขวาก่อนนะทั้งหมดทำข้างขวาก่อน ล้างเท้าขวา ใช้นิ้วก้อยทางซ้าย สาง ไปสางที่ร่อง ของนิ้ว นะครับสางด้วยกับนิ้วเท้าแล้วก็ล้างทั่ว นะครับล้างทั่วเนี่ยสุนัตก็คือถึงนี่เลยถึงเข่าเลยแต่ถ้าถึงตาตุ่มก็ใช้ได้แล้ว นะครับก็ล้างสองข้างเหมือนกัน นิ้วก้อยทางด้านขวาใส่ในร่องทางด้านซ้ายก็ล้างเหมือนกัน นะครับพอตอนที่ล้างเท้าเนี่ยให้เราอ่านว่า อัลลอฮุมะซับบิตกอดามีอาลาซิรอติมุสตะกีมเป็นดุอา อัลลอฮ์ขอให้พระองค์ให้พวกเราเนี่ยยืนหยัดเท้าของเราบนสะพานซีรอตด้วยเถิด นะครับ
อะไร
อัลลอฮุมะซับบิตกอดามี อาลาซิรอติมุสตะกีม บนสะพานซีรอตระหว่างทางทุกคนจะต้องเดินผ่านถ้าหากว่าเท้าเราไม่มั่นคงเราก็จะตกนั่นก็หมายความว่าตกจากสะพานซีรอตก็จะไปอยู่ในขุมนรก นะครับก็คือมันคือการเข้าเฝ้าพระเจ้ามันก็เลยจำเป็นจะต้องมีดุอาในทุกขั้นตอนในอิริยาบถของเรา นะครับนี่คือการก่อนเข้า สู่การละหมาดนะครับแล้วก็สุนัตให้เราอาบน้ำละหมาด นะครับให้เราปิดเอารัดของเราทั้งหมด ปิดเอารัดก็คือส่วนที่พึงสงวน ถ้าเป็นผู้ชายก็ ไม่ใช่นุ่งกางเกงในนะแล้วก็นั้นเราไม่ได้เลยไม่ได้คือมันต้องปิดให้เรียบร้อยนะครับปิดเอารัดให้เรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำละหมาด
ก็คือต้องไปเอารัดก่อนนะครับ
<coughs> ใช่ครับสำคัญสุดแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยสำคัญสุดแต่งตัวให้เรียบร้อยไม่ใช่เล่นเกาะอกแล้วก็ใส่อย่างดีจัดอย่างเดียวไม่ได้
อ๋อครับ
ไม่ได้
อ๋อ
ต้องเช็ดตัวอะไรแห้งใส่ให้เรียบร้อยนะครับใส่ให้เรียบร้อยเขาคือใส่เสื้ออะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับอย่าเหมือนไอ้แจ๋วอยู่บ้านต้องให้มันเรียบร้อย
ถ้าเป็นขาสั้นกับเสื้อยืด
ไม่ได้เหรอครับอาจารย์ ผมเพิ่งรู้ว่าไม่ได้อาจารย์
ให้สมบูรณ์ไงเพราะมันยังไม่ได้ปิดเอารัส
หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
เราต้องปิดเอารัดของเราปิดให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราสามารถจะปิดได้ถึงแม้ว่าเราจะต้องล้างศีรษะของเราแต่ณตอนที่อาบน้ำละหมาดเนี่ยข้างบนศีรษะเขาจะต้องมีผ้าปิด
ยิ่งดี
ไม่ใช่ว่าหนูอาบน้ำละหมาดและเปิดหมดเลยทุกอย่างจ้วงจ้วงมันไม่ได้
ไม่ใช่อาบไงให้มันถึง
ฮะ
เส้นผม
ไม่เราก็เปิดให้ตอนที่เราล้างอ่ะ
เปิดแบบเนี้ยหน่อยเปิดแบบเนี้ย
เข้าใจป่ะมันยังไม่ถึงช่วงเวลาที่จะล้างผมและเราจะเปิดทำไมในเมื่อเราล้างมือเราก็ต้องปิดไว้ใช่ไหมปิดเอารัดให้หมด
โอเค
พอเสร็จฟุบก็ให้เราลุกขึ้นยืนแล้วก็อ่านดูอา อ่านดูอาว่าไงนะกบิช
ดูอาจำไม่ได้ จำดูอาอะไรนะดูอา
ดูอาหลังจากละหมาด
ดูอาหลังแล้วอาจารย์ละหมาดอะไรนะ
หลังจากอาบน้ำละหมาด
ยังจำไม่ได้ครับอาจารย์
นะครับ
ผมยังจำไม่ได้ครับจริงๆเลยไม่เคยอ่านดูอาหลังนะละหมาดไม่เคยอ่านเลย
เออพี่ หนูไม่อ่าน
อัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์อัลลอฮุมะญะอัลนีมินัตตะวาบีนวะญะอัลนีมินัลมุตะฏอฮิรีนวะญะอัลนีมินอิบาดิกัสศอลิฮีน
ไม่ได้อ่าน
ไม่ได้อ่านเหมือนกันอาจารย์ไม่ได้อ่าน
หนูอาบน้ำเสร็จหนูแค่บิสมิลลาห์
ไม่เป็นไร ครับไม่เป็นไรก็นั่นแหละนี่คือสิ่งที่ผมสอนทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครสอนคุณ
แน่นอนครับจริง
เพราะว่ามันจะสมบูรณ์ที่สุดอันนี้มันอยู่ในหนังสือบิดายะอันฮิดายะของท่านอิหม่ามกอซาลี
ใช่ค่ะ
นะครับมันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายอันนี้คือการอาบน้ำละหมาด นะครับอันนี้แหละสิ่งที่อยากจะบอกพวกเราวันนี้ นะครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งเราก็ต้องไป
มีอะไรถามไหมครับ
เวลาเราอาบน้ำปุ๊บเราก็ต้องไปนั่งท่องที่อาจารย์บอกก็คืออาบน้ำสมมติล้างมือ
มีอะไรถามอาจารย์ไหม
เราก็ต้องไปนั่งดูอาที่อาจารย์บอกแต่ละ
ใช่ครับแล้วก็ดูอาเหล่านี้เนี่ยสมมุติว่าเราบอกว่าเราท่องภาษาอาหรับไม่ได้ ให้เรานึกภาษาไทยตอนที่เราเริ่มเช่นล้างมือ เริ่มล้างมือดูอามันบอกว่าอัลลอฮุมักฟิรลีซัมบีวะซิรลีฟีดาบาริกลีฟีริสกีใช่ไหมให้เรานึกว่าขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอภัยโทษให้กับสิ่งที่เราผิดบาปมาด้วย ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรา ให้นึกความหมายของมันในแต่ละช่วงแต่ละบริบท
อ๋อ
มันก็สมบูรณ์แบบแล้วแต่ถ้าหากว่าสามารถท่องได้เนี่ย ก็ดีแต่ มุสลิมส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่ามีดูอานี้อยู่
อ่า
นอกจากคนที่เรียน ขั้นสูงถึงจะรู้ว่ามีดูอานี้อยู่แต่ถ้าคนเรียนทั่วไปเขาจะไม่เคยอ่านดูอานี้เลย เพราะว่ามันไม่ถูกสอนในโรงเรียนส่วนใหญ่ ถ้าเด็กไม่ได้เรียนผ่านอาลิมคอร์สมาก็จะไม่ได้เรียนแต่มันมีบันทึกไว้ปราชญ์ได้บันทึกเรื่องราวเหล่านี้ไว้คือที่เขาสอนเราก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการสอนขั้นพื้นฐานเพื่อให้เราไปต่อยอดเอาเองแต่ปัญหาของเราคือพอเราเรียนขั้นพื้นฐานจบแล้วเราคิดว่าเราเนี่ย สำเร็จกลยุทธ์วิทยายุทธสุดยอดยิ่งใหญ่แล้วไม่ใช่ นะครับนี่คือการอาบน้ำละหมาด เนาะลองเอาไปศึกษากัน นะครับแล้วก็ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง